นะฮะวันนี้ผมตัวนี้ที่เคยรับปากว่าจะมารีวิววันนี้มารีวิวแก้ที่สนามบางบัวทองนะครับ ดอทผมตั้งไว้หมดแล้ว เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยนะฮะ นี่สามหกห้า นี่คือ พี สามหกศูนย์ นี่นะครับ นี่ก็คือลองยิงไปแล้วล่ะ ระยะประมาณน่าจะประมาณสิบเมตรหรือเปล่าสิบห้าเมตรหรือเปล่าผมยิงเป้าที่หัวนะครับก็คือเข้าหมดนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูยังไงนะครับ เริ่ม อันนี้ผมจะเริ่มยิงนะครับอันนี้เห็นดอทผมนะ ห้านัดบรรจุนะครับ ผมจี้เข้าไปที่หัวนะครับผม จี้ไปที่เป้าหัวนะ หัวนะครับ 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 โอ้หมดแล้วครับ ก็เรียกว่าเข้าทุกนัดนะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมบรรจุเข้าไปเอ่อสี่นัดนะครับจะลองยิงเพจดู เพจกลมอันนี้ นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้อ่าเดี๋ยวลองดูนะฮะ เล็งผ่านตัวนี้นะฮะตัวดอทตัวนี้
หลังจากผมยิง แบบในด้านซ้ายไปนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยผมมาลองยิงอีกทีนึงแต่ไม่ทันได้บันทึกภาพนะครับ ก็คือยิงเผื่อไว้ ขึ้นบนหน่อย ก็เข้านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าตั้งดอทไว้ในระยะอื่น
เนี่ยนะครับ
หรือว่าดอทเคลื่อนนะครับ
เมื่อกี้ก็ไม่แย่นะครับผมบอกเลย จบจากตัวนี้มาก็ ยิงเล่นได้ไม่ขี้เหร่นะครับ ก็คือดอท ตัวนี้นะฮะ ดอทตัวนี้เลย เซฟก่อน
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ลงคลิปมาช้า
นะครับผม
เพราะว่าพอดีช่วงนี้ยุ่งมีติดภารกิจครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป ยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามคลิปและให้กำลังใจมานะครับ ขอบคุณครับ